พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคนเรานะครับเวลาที่ปรุงอาหารเนี่ยครับล้วนจะมีเหตุผลที่แตกต่างกันไปอย่างคุณพ่อบ้านแม่บ้านการปรุงอาหารก็คือการมอบสิ่งดีๆให้กับครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักนะครับดังนั้นเนี่ยขั้นตอนในการเลือกวัตถุดิบจึงเกิดขึ้นอย่างพิถีพิถันครับขั้นตอนการปรุงนั้นอาจจะไม่ได้สลับซับซ้อนมากมายแต่พลเชื่อว่าหน้าตาและรสชาติที่ออกมาสามารถสื่อได้ถึงความรักและความอบอุ่นนะครับ สำหรับรายการพลพรรคนักปรุงนะครับเมนูที่เราจะนำมาฝากในวันนี้ล้วนเป็นเมนูง่ายๆครับที่คุณผู้ชมสามารถทำอร่อยได้ที่บ้านเช่นเดียวกันครับอยากรู้ว่าเมนูของพลในวันนี้เป็นเมนูอะไรบ้างเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านนะครับเมนูแรกเราจะมาทำสลัดผักกาดแก้วนะครับนี่ฮะผักกาดแก้วอยู่ในมือของพลนะครับเราจะทำเพื่อรับประทานกับกุ้งป๊อปคอร์นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเมนูนี้ง่ายมากครับ วิธีการเสิร์ฟเมนูนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟผักเป็นแบบหัวๆเลยนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปแช่เย็นเย็นจัดเลยนะครับเนี่ยครับถังน้ำแข็ง ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกุ้งทอดป๊อปคอร์นนะฮะผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ปรุงรสนิดนึงนะฮะเกลือพริกไทยครับแล้วก็เพิ่มรสชาตินะครับอย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับอาหารสไตล์ฝรั่งนะครับผมมักจะใส่ปาปริก้าเสมอนะครับปาปริก้าเนี่ยสีเขาสวยครับแต่รสถ้าเผื่อเทียบกับพริกบ้านเราไม่เผ็ดเท่านะครับถ้าจินตนาการง่ายๆคือปาปริก้าเป็นพริกป่นแห้งใช่ไหมครับแต่จะมาจากพริกที่มีลักษณะคล้ายๆกับพริกหยวกนะครับเอาละเราใส่ลงไปแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วพักไว้ก่อนสำหรับกุ้งนะครับใช้กุ้งตัวเล็กๆพอแล้วครับเพราะกุ้งป๊อปคอร์นเนี่ยเราจะทำให้เป็นเหมือนเล็กๆเหมือนข้าวโพดคั่วนะฮะซับน้ำให้แห้งนะครับผมใช้ไข่สองฟองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเคลือบแป้งชั้นที่สองนะครับโดยการที่ว่าเราจะชุบในไข่ก่อนครับชุบในแป้งครับ แล้วก็นำไปทอดครับ กุ้งของเรานะฮะจะมีหน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยครับข้าวโพดคั่วเล็กๆนะครับนั่นเป็นที่มาของชื่อของกุ้งป๊อปคอร์นครับทอดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ กรอบดีแล้วเราก็นำขึ้นมาพักครับ พักกุ้งป๊อปคอร์นให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับระหว่างนี้เรามาตีน้ำสลัดง่ายๆกันครับแตงกวานะครับ แตงกวาพลใช้แตงกวาญี่ปุ่นนะครับถ้าเราชอบให้ฉ่ำๆเราจะเอาไส้ไว้ด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราชอบให้กรอบๆก็เอาไส้ออกครับ พาสเล่ครับผม พาสเล่เราล้างซับให้แห้งนะครับเด็ดออกมาแต่ใบครับ สำหรับตัวน้ำสลัดนะครับ มีมายองเนสครับ โยเกิร์ตครับ มัสตาร์ดครับ แล้วอันนี้อีกครับพระเอกของเราฮะต้องบอกว่าปาปริก้าเนี่ยครับเราใส่อาหารได้หลายอย่างมากทีเดียวเราจะเอาไปโรยเนื้อสัตว์เอาไปย่างเหมือนเมื่อกี้พลเอาไปคลุกกุ้งนะครับตอนนี้เราเอามาทำตัวน้ำสลัดได้ด้วยครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ไทยอีกเล็กน้อยนะครับ ปาปริก้านิดหนึ่งฮะ แล้วผลก็แต่งด้วยพาสเล่สวยๆสักใบหนึ่งนะครับก็อยู่แล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเมนูง่ายๆเมนูแรกของวันนี้นะครับที่คุณก็สามารถอร่อยได้ที่บ้านเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือสลัดผักกาดแก้วกุ้งป๊อปคอร์นครับ ผลว่าการทำโครเกตทานที่บ้านเนี่ยมันดูอบอุ่นดีนะครับแล้วก็เป็นของง่ายๆที่ทำไม่ยากเลยเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับวันนี้เราจะทำโครเกตครับโครเกตสูตรนี้มีชื่อว่าโครเกต ซี แอนด์ ซี นะครับซึ่งเราจะรับประทานกับอาโอลี่กระเทียมย่างนะครับ ตอนนี้เรามาเตรียมส่วนประกอบของกระเทียมย่างกันก่อนดีกว่าครับผมก็เอากระทะ ตั้งไฟ เราใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวครับนะครับเคล้ากระเทียมไปมาเนี่ยครับ นะฮะ สำหรับตัวมันนะครับตอนนี้นะฮะผลต้มอยู่แล้วนะครับวิธีการต้มมันง่ายๆครับต้มทั้งเปลือกเราใส่ลงไปในน้ำเย็นนำมาตั้งไฟครับพอน้ำเดือดแล้ว เราก็ลดไฟนะครับไม่ให้เดือดพล่านครับเราต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราลองดูนะครับเวลาที่เราปักมีดลงไปเนี่ยครับถ้าไม่มีแรงต้านก็แปลว่ามันของเราสุกดีแล้วทำไมถึงจะต้องใช้หม้อสเตนเลสที่มีโครงสร้างหนานะครับเพราะว่าเวลาที่เราต้มใช่ไหมครับแล้วเราหรี่ไฟความร้อนยังทำงานได้ดีมันของเราจะออกมาสุกนุ่มดีทีเดียวเลยครับ สำหรับตัวดอกกระหล่ำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นผักที่มีคุณค่าสูงมากนะฮะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปบรันช์ในน้ำร้อนเล็กน้อยนะฮะ เอาออกจากความร้อนครับแล้วก็สะเด็ดน้ำครับ พอมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับเราแมชต่อเลยครับให้มันฝรั่งกับดอกกระหล่ำนะครับผสมกันดีครับ เราปรุงรสนะฮะพาร์เมซานชีสครับ ชีสมอสซาเรลล่าครับ ขูดให้เป็นเส้นๆนะครับที่เหลือนะครับก็จะมีไข่นะฮะซึ่งไข่เนี่ย เราใส่แต่ไข่แดงครับ มีน้ำมันมะกอกนะครับเล็กน้อยเท่านั้นครับ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันครับผักชีนะครับเราใส่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ กลับมาดูที่กระเทียมของเรานะฮะ สิบห้านาทีแล้วครับใช้ได้แล้วครับเนี่ยนะฮะเป็นการย่างง่ายๆนะครับในห่อฟอยล์เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นลงนะครับและแน่นอนนะครับว่าครอเกตจะเป็นครอเกตไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีเกล็ดขนมปังนะฮะต้องมาดูนิดหนึ่งนะครับว่าเกล็ดขนมปังที่พลใช้เนี่ยนะครับเขามีตัวเกล็ดที่ค่อนข้างจะขาวแล้วก็กรอบดีนะครับเกล็ดขนมปังชนิดนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นเกล็ดขนมปังที่เรียกว่าเป็นเกล็ดขนมปังแบบแห้งนะครับที่สำคัญนะครับเราต้องเลือกที่มีคุณภาพที่ดีนะครับสูตรที่พลใช้ต้องบอกเลยครับกรอบนานไม่มีสารฟอกขาวไม่อมน้ำมันด้วยครับผมจะตวงออกมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่อยู่ในถุงพลาสติกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะบดเบาๆครับผม เราก็จะได้เกล็ดขนมปังที่เล็กๆแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะปั้นโครเกต ซี แอนด์ ซี ของเราให้เป็นก้อนเท่าๆกันนำไปเคล้ากับแป้งบางๆชุบด้วยไข่ไก่แล้วก็ชุบด้วยเกล็ดขนมปังทำซ้ำจนหมดครับได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะครับเวลาที่เราทำเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะนำไปแช่เย็นพักค้างคืนก็ยังได้นะครับจะแช่แข็งเลยก็ยังได้เช่นเดียวกันจะสังเกตนะครับว่ากระทะที่ผมใช้ทอดเนี่ยครับเป็น non-stick หลายๆคนก็เอ๊ะ non-stick ทอดได้ด้วยเหรอได้ครับถ้าเกิด non-stick ของเราเนี่ยเป็น non-stick ที่มีคุณภาพนะครับเขาเคลือบมาหลายชั้นเพราะฉะนั้นไม่อันตรายอย่างแน่นอนนะครับผมใส่น้ำมันไม่สูงมากนะครับเพราะเดี๋ยวเราพลิกด้านเอาก็ได้กระเทียมของเราก็สุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวซอส อาโอลี่กันครับ กระเทียมก็เดี๋ยวเราต้องมาเอาเปลือกออกนะครับ กระเทียมนะครับเวลาที่เราเอาไปย่างเนี่ยครับเขาแทบจะกลายเป็นครีมครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราลองดูนะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับน้ำมันตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเช่นเดียวกันนะฮะ แต่งหน้าด้วยผักชีสวยๆแล้วก็รับประทานกับน้ำมะนาวเลมอนก็ได้ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่คุณสามารถอร่อยได้ที่บ้านที่พลนำมาฝากครับกับโครเกต ซี แอนด์ ซี และอาโอลี่กระเทียมย่างครับ อร่อยที่บ้านเมนูต่อไปนะครับจะเป็นอาหารจานพาสต้าครับเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยดีนะครับนั่นก็คือคาโบนาร่าครับแต่คาโบนาร่าในเวอร์ชันนี้นะครับผมจะใช้เส้นลิงกุนี่ครับลิงกุนี่ก็จะเป็นเส้นลักษณะคล้ายคลึงกับเส้นของสปาเกตตี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองลงไปใกล้ๆคุณผู้ชมลองดูนะฮะตรงหน้าตัดเนี่ยครับเส้นเขาจะไม่กลมครับเส้นเขาจะมีลักษณะแบนครับเวลาที่เรารับประทานเนี่ยเนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกันไปอร่อยไปคนละแบบครับเราจะนำลิงกุนี่เส้นแบบนี้เนี่ยนะครับมาทำเป็นเมนูคาโบนาร่าแต่คาโบนาร่าสูตรนี้นะครับผมต้องบอกว่าคนที่ทานมังสวิรัตินะครับก็สามารถรับประทานได้ครับเพราะเราจะทำเป็นลิงกุนี่คาโบนาร่าเห็ดครับ ก่อนต้มเส้นเราใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อให้น้ำต้มเส้นของเราเนี่ยมีความเค็มเท่ากับระดับน้ำทะเลครับการใส่เกลือในน้ำต้มเส้นเนี่ยครับเป็นขั้นตอนเดียวจริงๆที่เราสามารถปรุงรสเข้าไปถึงในตัวเส้นได้นะครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ กระทะนะฮะ จุดไฟไว้เลยให้ร้อนๆหน่อยนะครับคาโบนาร่าเนี่ยครับเขาไม่ได้ใส่ครีมนะครับเขาใส่แต่ไข่ครับสำหรับสูตรนี้เนี่ยนะเราใช้ไข่สองฟองไข่ฟองแรกทั้งฟองเลยไข่ฟองที่สอง นะครับไข่แดงอย่างเดียวครับ ผมจะเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับด้วยใบเสจใบเสจเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมหาสดไม่ได้ จะใช้แบบแห้งก็ได้ จะบอกว่ากลิ่นเขามีเอกลักษณ์มาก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 เชื่อว่าคุณคุณใช้แล้วจะหลงรักนะครับกระทะร้อนดีแล้วน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็เนยครับ หอมแดงครับ หอมแดงสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับลงไปผัดกับเนยครับพอหอมเริ่มสุกนะครับเราใส่กระเทียมสับลงไปครับ เห็ดพลใช้เห็ดแชมปิญองนะครับเราซอยเป็นแผ่นๆนะครับ สำหรับใบเสจนะครับเราซอยครับ ใส่ลงไปเลยฮะ แล้วก็ตามด้วยเห็ด ปรุงรสนิดหนึ่งเกลือ พริกไทย น้ำต้มเส้นนะครับประมาณหนึ่งกระบวยครับ เอาครับเส้นของพลได้แล้วนะฮะนี่ครับเราตักเส้นนะครับลงไปเลยครับ ปิดไฟครับผม นำออกจากความร้อนนะฮะ พาร์มาซานชีสครับผม แล้วก็ไข่ครับ เราไม่อยากให้สุกจนกระด้างนะครับใส่ลงไปครับผมแล้วก็คนฮะ เกลือพริกไทย แต่งหน้าด้วยผักเขียวๆนะครับพลแต่งด้วยพาสเล่ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราสามารถอร่อยได้กันเองที่บ้านครับกับเมนูที่มีชื่อว่าลินกุนี่คาโบนาร่าเห็ดครับ อร่อยที่บ้านเมนูสุดท้ายนะครับเราจะทำโรลเค้กครับหรือเค้กโรลแบบง่ายๆนะครับโรลเค้กสูตรนี้มีความพิเศษครับซึ่งจะเป็นเค้กช็อกโกแลตที่ไม่มีแป้งครับจะเป็น flourless chocolate cake นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวเค้กกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนไส้เนี่ยจะไม่มีอะไรมากมายครับไส้เราจะทำเป็นไส้ครีมสดง่ายๆนะครับตัวพิมพ์เค้กที่เราใช้นะครับสำหรับสูตรนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนคูณ สามสิบ เซนครับเราทาเนยให้ทั่วนะครับแล้วเราก็ลองกระดาษไขอร่อยหรือไม่อร่อยโดดเด่นยังไงเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวของช็อกโกแลตเลยครับช็อกโกแลตที่ผมใช้เป็นช็อกโกแลตมาจากสวิสครับเอ่อเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่จะบอกว่าเวลาช็อกโกแลตดีๆนะครับโดนความร้อนนิดเดียวก็ละลายแล้วครับ น้ำร้อนของผมนะครับลองดูนะฮะตอนนี้เดือดแล้วผมลดไฟเล็กน้อยเพราะเราไม่ต้องการความร้อนสูงนะครับแล้วเราก็อาศัยไอความร้อนจากตัวน้ำร้อนเนี่ยนะครับให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลาย เดี๋ยวเราจะมาแยกไข่แดงและไข่ขาวเราเอาไข่ขาวมาตีกับ cream of tartar ให้ขึ้นฟูดีนะครับ ฟูระดับหนึ่งนะครับยังไม่เต็มที่นะฮะผมพอก่อนแล้วครับเอาไข่แดงมาตีกับน้ำตาลและตีกับวานิลาใส่ช็อกโกแลตที่ละลาย คนนะครับให้ส่วนประกอบของไข่แดงและก็ช็อกโกแลตเข้ากันดีครับ ก่อนเราเข้าอบนะครับอนุญาตครั้งเดียวนะฮะ หลังจากนั้นเราก็วางบนถาดอบครับแล้วก็นำเข้าอบใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับสิบห้านาทีครับ เค้กของเราสุกดีแล้วมาครับดูนะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำครับนำเค้กนะครับออกจากพิมพ์ฮะ เราจะโรยไอซิ่งเล็กน้อยครับ ผมโรยไอซิ่งเสร็จแล้ว ผ้านะครับเราวางไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วเราก็พักให้เย็นลงนะครับในลักษณะที่เค้กถูกม้วนครับโรลเค้กนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าในสูตรจะต้องมีแป้งใช่ไหมครับเพราะแป้งเนี่ยจะทำให้มีความเหนียวเวลาม้วนแล้วไม่แตกแต่ตัวเนี้ยไม่มีแป้งเลยเวลาที่ผมม้วนไปเนี่ยเมื่อกี้ผมจะรู้สึกได้ว่าเค้กอาจจะแตกบ้างเป็นระยะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะนี่ครับสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือตัวครีมนะครับแล้วพอเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งด้วยครีมอีกชั้นหนึ่งนะฮะดังนั้นโรลเค้กของเราจะออกมาสวยแน่นอนครับมีครีมนะครับแล้วก็ไอซิ่งแล้วก็วานิลาครับ เตรียมจานนะฮะ และเดี๋ยวเราก็จะวาง โรลเค้กของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับเราแต่งด้วยครีมที่เหลือครับ หลังจากที่เราแต่งครีมให้สวยงามตามฝีมือที่เรามีนะครับเราไม่ควรที่จะหั่นตอนนี้นะครับเราควรนำไปแช่เย็นก่อนครับประมาณสามชั่วโมงให้ตัวโรลเค้กของเราเนี่ยครับเซ็ตตัวดีครับ รสชาติง่ายๆนะครับแต่เป็นรสชาติที่ต้องบอกเลยครับว่าทานอร่อยได้ไม่เบื่อนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณคุณสามารถทำอร่อยได้กันเองที่บ้านอย่างง่ายๆนะครับกับโรลเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับการที่เราจะบอกรักคนในครอบครัวนะครับสื่อได้หลายรูปแบบไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆก็ได้ครับบางทีอาหารดีๆสักมื้อก็สามารถสร้างความประทับใจได้เหมือนกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับพลพรรคนักปรุงกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากทำอาหารคาวหวานอร่อยๆนะครับแฟนๆ YouTube ห้ามพลาดรายการพลพรรคนักปรุงครับและการที่จะไม่พลาดรายการของเราเพียงแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้ง่ายๆเลยครับ